ละครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ่อ โอเค วันนี้เรามาอยู่กับเกม Minecraft นะ ซึ่งเกม Minecraft เอ่อ นั่นแหละ โอเค เออ เลิกกับมุมมองนี้เถอะ <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft กันนะ เริ่มมาก็เกิดอยู่บนต้นไม้เลย โอเค ก็น่าจะรู้จัก Minecraft กันดีหรือเปล่า รู้จัก Minecraft นะ เราจะเริ่มจากการตัดไม้ก่อน เออ ต่อไปเมื่อกี้เหมือนเห็นแกะด้วยนะ มีแกะเปล่า นี่ไงแกะ จะจะฆ่าแก จะฆ่าแก เออ แหม เนี่ย กระโดดห่วยแตกอีกสวัสดี มองหน้าทำไมฮะ มองหน้าหาเรื่องเหรอ ทำไมเดินไม่ค่อยไปเลยเนี่ย อู้ เราสามารถต่อยแกะให้ตายได้ เราจะมาครับโต๊ะครับ ก่อน ไม่ใช่ ต่อไป พี เอ็กซ์ แล้วเราก็จะไปขุดหินกัน ตรงนี้แหละ ขุดแม่งเลยตรงนี้ เอ๊ะ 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 อาจจะมืดหน่อยนะทุกคน ขุดตัวจะหินอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อยากได้หินธรรมดาไม่ได้อยากได้หินขาว อยากได้หินธรรมดา หินขาวอีกยาวแค่ไหนเนี่ย โอ้โห ฉันรู้หินขาวได้เลยนะเนี่ย ดูสิ เพิ่งเจอหินธรรมดา โอเค เราจะมาเริ่มขุดกันนี่แหละหินที่เราต้องการ อาจจะมืดหน่อยนะทุกคน โอเค เราขุดแค่นี้ก่อน ออกมาก่อน โอ้ ตัวครับ เราจะเริ่มจาก พี เอ็ก หิน เอาไปขุดต่อ พี เอ็ก ไม้เอาไว้เป็นเชื้อเพลิง เมื่อกี้บักเห็นลาวาตรงนั้นด้วย เห็นว่ามีถ้ำแต่เราอย่าเพิ่งไปตะลุยเลย เรายังไม่พร้อม โอ้ย มืด มืดมาก ขนาดคนเล่นยังมืด คนดูจะขนาดไหน โอเค เราจะมาทำเตาอบ ไม่ใช่ เตาเผา เออ เราจะมาเผาอันนี้ เราจะคราฟทอดไหม อืม ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะ ได้ชาโคมา เอามาไปเผา เพื่อจะได้เนื้อ เมื่อกี้มีเสียงวัว เราไปตัดไม้ต่อ เราจะได้ควับคาบขวาน เล่นเกมนี้เราไม่มีอะไรจะพูดเยอะ เจ้าหมู เราจะคราฟขวานหินนะครับทุกคน ดาบ เนี่ย จะต้องครบเซตสิ ขาดผู้รั่ว ไม่ใช่ เผลอครับ ฉันจะเอาผู้หิน โอ้โห แล้วหินมันหมดเกลี้ยงเลย อ่ะ เหลือๆ แกก็ทำหน้าที่ของแกไปซะ ขุดหินต่อ โอเค ได้ชาโคมาอีกอัน เราจะมาทำนี่ โอเค เดี๋ยวเราจัดของในตัวก่อน อืม ครับท็อตไหม อ่า ใช่ครับทอช แต่เดี๋ยวมันจะมืดแล้วนี่ เราต้องรีบไปตามล่าแกะแล้ว ดอกป๊อปปี้ เก็บมาย่อยได้กี่อัน สองอัน โอเค ผมอยากจะได้เตียงสีแดงจะได้สวยๆหน่อย นี่ทิ้งไป ต้องรีบหาแกะแล้วครับ แกะอยู่ไหนครับ แกะ แกะจ๋า ไม่เกิดเลยแถวนี้ มันจะมืดแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่มีแกะเลย อ๋อ เจอแกะ ก็ขาดอีกตัวหนึ่งสิ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อะไรมันจะขนาดนั้น ตอนแรกเห็นมันตัวหนึ่ง พอดูดีๆมันมันมันรวมร่างกันอยู่สองตัว เอ้า อ๋อ เมื่อกี้เผลอโยนทิ้ง ไอ้ เอ้า แล้วที่เดิมเราอยู่ไหนอะ เริ่มหลงแล้ว เริ่มหลงแล้ว อ่าต่อครับ โอ้โห ซอมบี้น้ำ ซอมบี้น้ำ มีไม้ไหมมีไม้ เออ มีพอมีไม้อยู่ อะไรตี อะไรตี โอ้ ซอมบี้น้ำ อย่า ออกไป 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 อืม ซอมบี้น้ำ ขอร้องละ อ้า จะตายแล้ว ตีโคตรแรงเลย โอ้โห ได้แร่ทองแดงมา ซอมบี้อีกเออแต่ละอย่าง ตัวขามากั้นไว้ก่อน ด้านหลังนี่ โอเค แล้วขุดดินตรงนี้ไปกั้นด้านหลังก่อน จะได้ปลอดภัย ถ้าจะขุดทำไมยังมีดินพกอยู่ โอเค โอ้ย แล้วคืนนี้ล่ะ จะนอนไง อาจจะมืดหน่อยนะทุกคน เออ มีทอดอยู่นี่ว่ะ แปะแปะเป็นบ้านชั่วคราว ไม่เหมือนบ้านเลย เหมือนจะปลอดภัยนะที่นี่ อืม โอเค เป็นบ้านชั่วคราวได้อยู่ ขอบคุณคุณต้นไม้นะ ที่ให้ ผม เช่าอยู่ที่นี่ โอ้หิว กินก่อน ครับเตียงได้ยัง เตียงขาดอะไร ขาดไม้ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ เราจะมาครับ ไม่ใช่ จะมาครับไหม เราก็จะได้เตียงสีแดงมาแล้ว โอเค นอน ต้องขุดด้านบนนี้ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช่ไหมเนี่ย อืม มีซอมบี้อยู่ใกล้ๆเหรอ โอ้โห แค่ซอมบี้อยู่ใกล้ๆก็นอนไม่หลับเหรอ โอ้โห นอนยากจริงๆเนาะไอคนนี้ เนี่ยมี monster อยู่ใกล้ๆแน่เลยถึงนอนไม่ได้นะโอ้ย ทำไงต้องออกไปไฟใช่ไหมเนี่ย หืม ไหนทัฟฟี่ ไม่ไม่ใช่ ไหนซอมบี้ พูดว่าทัฟฟี่เฉย ไหน ยังไม่เจอเลย นี่เสียงซอมบี้กับ skeleton น่ะ อืมอยู่ไหน อยากจะนอนแล้วนะ ทุ่งนาอยู่ไหนเนี่ย ออกมาสิ คนจะนอนเราไม่ให้นอนเนี่ย เออ นอนได้สักที กว่าจะนอนได้ โอเค เราคิดว่า เออ เอานี่เป็นบ้านแหละ ไม่ต้องเช่าแล้ว เอานี่เป็นบ้านเลย คือเป็นบ้านแบบที่แสนจะอบอุ่น โอเค เฮ้ย ตรงนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะเอาดินมา ก่อน โอเค นี่เราก็จะเป็นบ้านต้นไม้นะครับทุกคน บ้านต้นไม้ ช่างมัน นี่ก็คือบ้านต้นไม้เนาะ นี่เฮ้ย เดี๋ยว อีหยังวะเมื่อกี้ มันผมเห็นสีขาวๆเหมือนชื่ออะมีคนมาเล่นหรือเปล่า ไม่น่าไม่น่า ตาฝาดตาฝาดนะทุกคน โอเคประตู เราได้ดอมาแล้ว มันให้มาตั้งสามอันนะเขาแถมยังไงนะวางเยอะๆเลย เฮ้ยแมงมุม สไปเดอร์แมน เนี่ยมาทำอะไรในน้ำอ่ะ อืม อืมมาสิ อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ไม่เอาตาแมงมุม โยนทิ้ง โอเค เราควรขยายพื้นที่นะ ใช่ เพราะว่าตอนนี้มันแคบมาก ลบจากบนนี้ก่อน ขยาย อือฮึ เราเป็นหินดีกว่า หินสีขาว อ้าว วางอะไรตรงนั้นน่ะ โอเคช่างมันเถอะ เราจะเอาบนนี้เป็นอะไรดีนะ หิน เราต้องไปขุดหินน่ะ โอ้แล้วคือแบบเรามีหินแค่ก้อนเดียวจะเอาไปคราฟอะไรได้ เราขยายพื้นที่ก่อนหาหินธรรมดาก่อน มีแต่หินสีขาวเนี่ยอะไรอ่ะ อ่างั้นงั้นเอองั้นเราก็ถ้าหากเรา อ๋อนี่ไงกำลังพูดเลย ถ้าอย่างนั้นถ้าหากเราบอกว่าอยากได้ เออช่างมาเถอะอย่าไปสนเลย <laughs> โอเค แค่นั้นอะไรอ่ะ งก ปะโถอะไรเนี่ย แกก็ถือว่าเป็นบ้านที่ดีเลยนะ ขออนุญาต เอาเตียงมาไว้ตรงนี้ นี่ เราต้องทุบหลังคาหน่อย ให้สูงขึ้น เออ อือฮึ โอเค ตรงนี้เราก็จะได้มา ตอนนี้เราได้หินมาแค่สี่เองอะ เพราะฉะนั้นอยากได้หินสีแดงจังเลย มีหินสีแดงไหมเนาะ เนี่ยหินสีขาวมันเยอะผิดปกตินะ เยอะจังเลย แถวทรายมันต้องอยู่ใกล้น้ำแน่เลย ถ้าขุดไปอีกนิดหนึ่งน้ำทะลักแน่ มาสร้างบ้านอะไรอยู่แถวนี้อ่า โอเค คือแบบหินธรรมดาจะหายากไปไหนครับ โอ้โห อือหือ หินสีขาว ใครเอามาย้อมสีหรือเปล่า ทำไมมันเยอะผิดปกติแล้วเนี่ย แล้วนี่อะไรอีก อ๋อ ก็หินสีขาวเหมือนเดิม จะให้ขุดไปถึงไหนครับพี่ โอ้โห เฮ้ย เจอถ่านก็ยังดี แล้วนี่อะไรเนี่ย กวด อ๋อย เฮ้ย รู้สึกว่าเราจะเริ่มผ่านพ้นชั้นหินสีนะ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ มาขุดถ่านก่อน ไอ้พวกกวดเนี่ย เราจะสามารถวางท็อตดักก็ได้นะ ให้มันร่วงลงมาแล้วก็โดนท็อต ถ่าน เฮ้ยเจอเหล็กอุ้ย ก็ไม่เห็นน่าตื่นเต้นเลย <laughs> โอเค เอ้ยเราเอาพวกไปขุดหิ <laughs> ไปขุดถ่านทำไมเนี่ย โอเค อือหือ อ่าฮะ อือหือ อือฮะ อือฮะ อืม เออบนนี้ด้วย น่าจะหมดแล้วแหละ ทุบทิ้ง ขอให้โชคดีนะพวกแก เพราะว่าฉันจะอุดแหละ ไม่ใช่อุดแบบนี้เซ่วางก็ผิดโอ้ย เราจะต้องอุด อืมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ไง หินธรรมดา ฉันเจอนายแล้ว โอเค ในที่สุดความหมายของเราก็เป็นจริง จะครับ เตาเผา อืม อะไรดีๆออกแล้ว นี่ เตาเผาพิสดารอยู่บนนี้เลย โอ้โห อะไรจะพิสดารขนาดนั้น นวัตกรรมใหม่ เตาเผาพิสดาร ต่อต่อไปเราก็จะมาคราฟกล่องไม้พอไหม ไม้อะ ไม่พอ หินสีขาวมันเยอะนัก เอามาแปรรูปเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ก็สวยดีนะ ถ้าแปรรูปอะ อืม พอไหมทุกคนคิดว่าพอไหมเอาถ่านไปหน่อย เอาถ่านไป ฉันจะไปตัดไม้ต้นไม้เนี่ยเขา ให้ฉันอยู่ เพราะฉะนั้นฉันจะไม่ตัดเขา ตามจริงผมชอบสีฟ้านะ แต่ตัวละครผมเป็นสีเขียว ให้มันเหมาะกับเอ่อ รูปโปรไฟล์ใน YouTube หน่อย เป็น เป็นกบ บางคนบอกว่า กบจริงเหรอ <laughs> ก็มันคือกบอะตั้งใจ ตั้งใจที่มันเป็นกบ เอ๊ะ อ๋อ ปิดอะไร ช่างมันเข้าแบบนี้ก็ได้ <laughs> ดูลำบากอะประตูตั้งเยอะ ก็เขาแถมมาให้ตั้งสามอันน่ะ โอเค เหล็กบนนี้เผาเสร็จยัง อ่ะอ่ะ เผาเนื้อต่อนะจ๊ะ ที่ไปตัดไม้คือเราจะมาสร้างกล่อง เก็บของ นี่เราได้กล่องเก็บของมาแล้ว เก็บของไว้ก่อน เก็บอะไรไว้ดี เก็บพวกนี้เอาไว้เก็บของ เก็บไม้ เก็บนี้ เก็บถ่าน ไม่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 เอาไม้เอามาก่อน ไม้เอามา คิดว่าจะคราฟอุปกรณ์เหล็กไหมอืม ถ้าเราเจอเหล็กแล้ว คราฟอะไรดี อืม คราฟชุดเกราะมา แต่มันก็คราฟได้แค่สองอันเอง อืม แต่ว่าไป skin เรามันก็ดูตลกดี อ๋อ คราฟอะไรดีอะ คราฟอะไรดี ช่วยคิดหน่อยทุกคน อ๋อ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 สระอสระอ อืม สร้างอะไรดีอะ คราฟอะไรดีไม่ใช่สร้าง อ่า คราฟหมวกเหรอ จะดีไหมอะ คราฟกันไกลดี ตัดขนแกะได้ มันจะมีโอกาสได้เยอะขึ้นนะ คราฟแผ่นเหยียบดูไร้ประโยชน์มาก ประตูเพื่อ เพื่ออะไร เอ่อ คราฟหมวกนี่แหละ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร อ่ะ นี่มีหมวกใส่ ทำไมหน้ามันเอ๋อกว่าเดิมอะพอใส่หมวกอะ อะไรครับ เอาแล้วถอดหมวกออกไม่ได้ วัด คุณครับ ถอดหมวกออกไม่ได้ เดี๋ยว โอเค ถอดหมวกออกได้ เมื่อกี้ทำไมถอดไม่ได้ เนี่ยคือมันจะเป็นรูป รูปแบบโค้งๆ มันไม่มีไอ้นี่ลงใช่ไหม พอใส่ปุ๊บ ทำไมมันมีอะ หน้าเอ๋อกว่าเดิม อะไรวะ หน้าโคตรเอ๋อเลย โอเค เราไปขุดต่อแล้วกัน ต่อต่อต่อเอาทอดมาด้วย ทอดน้อยเกินไป จริงๆเราก็มีถ่านเยอะนี่นะ ต้องเป็นห้าใช่ไหม โอเค เอ้ย มามาหมดเลย เลย โอเค ไม้สติ๊ก โอเค ต่อไปเราก็จะไปลง เหมือง จะเรียกว่าทำไม่ได้ <laughs> เราเป็นคนขุดเอง เขาต้องเรียกว่าเหมืองใช่ป่ะ แต่พีเอ็กหินจะเราจะพังแล้วอะ ถ่ายมานานเหมือนกันนะเนี่ย เปาะปิเปาะปิเปาะปิเปาะ สวยดี ถ้าหากเรากดตรงนี้ออกหน่อย กดตรงนี้ มันไม่ใช่ ใช้ผิดจังเลย โอเค แล้วก็กดตรงนี้ออกหน่อย ตรงนี้ อืม ก็จะ วิสวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ อืม กดตรงนี้ อืม ถ้ามันติดหัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเตาเผาอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ เผาเนื้อไว้นี่นะ เกือบลืมเลยว่าเผาเนื้อไว้ อ้าว ก็จะพังก็ไม่บอกเลยนะ โอเค พี เอ็กซ์ พัง อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเค เอาล่ะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย เออ จบคลิปค้างอ่ะเมื่อกี้ทุกคน โอเค บายบาย